สวัสดีฮะ YouTube พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ Th3art ในถกหนังหลังดูนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาในการรีวิวหนังนะครับ หลังจากห่างหายไปนานมากๆนะครับ การกลับมาครั้งนี้แน่นอนว่ามันต้องเป็นหนังที่ hype มากๆ นั่นก็คือ Zack Snyder's Justice League นะครับผม เรารอกันมานานครับกับหนังเรื่องนี้ตั้งแต่เวอร์ชั่นฉายโรงในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ออกมาแล้วก็ได้แต่เกาหัวว่า ทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แต่ว่าด้วยปัญหาภายในหลาย ๆ อย่างของ Warner นะครับ ก็ตัดสินใจทำให้เกิดหนังเรื่องนั้นออกมานะครับ หนึ่งในสาเหตุหลัก ๆ เลยนั่นคือการจากไปของลูกสาวของน้า Zack Snyder ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับผมในณเวลานั้นนะครับผมก็ทำให้น้าแซกแกเนี่ยต้องถอนตัวออกจากโปรเจกต์นี้ไปอย่างน่าเสียดาย และจอชวีดอนนะครับก็ได้รับไม้ต่อทำหนังเรื่องนี้นะ ซึ่งออกมา เป็นเวอร์ชั่นที่ถ้าเกิดคุณดู Man of Steel กับ Batman v Superman แล้วมาดูต่อ Justice League ในเวอร์ชันโรงเนี่ยบอกเลยว่าเหมือน เหมือนไม่ใช่หนังภาคต่อเหมือนแบบ คนละโทนคนละเรื่องราวอะไรประมาณนั้น ไม่เชิงว่าคนละเรื่องราวแต่แบบว่ามันไม่มีจุดที่แบบว่าจูนกันได้ว่ามันเป็นหนังที่เล่าเรื่องต่อกันมานะครับ รู้สึกว่ามัน หลงทางไปค่อนข้างไกลนะครับ กับทิศทางกับ mood and tone หนังที่ พยายามจะเพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่ามาเวลมานะครับ ก็ ทำให้หนังแป๊กไปอย่างมโหฬารนะครับผม อาจจะไม่ได้ถึงว่าเจ๊งยับล้มละลายนะครับ แต่ว่ามันก็ ถือว่าผิดหวังแบบ อย่างมากนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นแบบหนังเรือธงของฝั่ง DC ทำให้หนังเรื่องต่อๆมาของ DC หลังจาก Justice League เนี่ยก็มีทิศทางการ ดำเนินเรื่องที่ต่างออกไปไม่ได้ยึดโยงกับ Zack Snyder Verse อีกต่อไปแล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากปรากฏการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็เกิดเสียงเรียกร้องของแฟนๆเนี่ยที่ยังศรัทธาอยู่ในตัวน้าแซกเนี่ยพยายามจะปลุกเร้ากระแสนี้ขึ้นมาด้วยการ ขึ้น แฮชแท็ก RelaeseTheSnyderCut ขึ้นมานะครับผม แฟนๆเนี่ย มีทั้งการไปจ้าง ad บินบนเครื่องบินเนี่ย เพื่อ Release Snyder Cut Hashtag นี้นะครับ แถมยังมีการระดมทุนอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะพยายามทำให้หนังเรื่องนี้ เกิดขึ้นมานะครับผมแต่ก็ดูแล้วว่า ไม่น่าจะมีวี่แวว ไม่น่าจะมีหวัง สักเท่าไหร่นะครับผม จนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะ เหตุการณ์โควิดด้วยหรือเปล่าทำให้การถ่ายทำหนังการ release หนังเนี่ยหยุดชะงักไปทำให้เกิดการบูมของ streaming service ในหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับผม และ HBO Max เนี่ยก็ได้หยิบโอกาสเนี่ย ฟื้นฟู หนังที่ คู่ควรกับการกำกับของ Zack Snyder จริงๆกลับมานะครับ หนังเรื่องนี้ก็ได้ถูกบูรณะใหม่โดยการให้ทุนจาก HBO Max เนี่ยให้น้าแซกมาทำนะครับ แล้วคุณรู้ไหมว่าน้าแซกทำหนังเรื่องนี้ได้เงินมาเพิ่ม เจ็ดสิบ ล้านเหรียญนะครับผม แกไม่เอาตังค์ในการกำกับครั้งนี้เลยนะ โคตรแมนนะแม่งร็อกจริงว่ะนะแม่งได้ใจอะ ต้องยอมแกจริงๆนะแกแบบว่า ไม่เคยหมดหวังกับหนังเรื่องนี้มาเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และแกก็ทำหนังเรื่องนี้เพื่อออทัมลูกสาวแกที่จากไปได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับกับหนังเรื่องนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องราวในหนังเนี่ยผมจะพูดว่ามันก็โครงเดียวกันกับในเวอร์ชั่นที่เราได้ดูในโรงในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นแหละครับแต่ว่ามันจะมีการเล่าเรื่องการ ปูพื้นตัวละครและการ เล่าเรื่องฉากที่เราได้แต่นั่งเกาหัวในโรงเมื่อ สี่ ปีก่อนเนี่ยมันเล่าออกมาได้สมเหตุสมผลมากขึ้นเยอะนะครับผมว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยทาง HBO Max แกปล่อยให้นะแซกแกทำเต็มที่เลยอยากยาวเท่าไหร่นะลุย เจ็ดสิบ ล้าน จริงๆ เจ็ดสิบ ล้านเนี่ยอาจจะมองว่าเยอะอาจจะไปถ่ายซ่อมอะไรหรือเปล่านะครับแต่จากที่ผมได้ข่าวมามี footage เก่าอยู่แล้วจำนวนเยอะมากๆนะครับแกถ่ายซ่อมแค่ประมาณ ไม่ถึง สิบ นาทีของหนังที่เราได้ดูทั้งหมดในเวอร์ชันนี้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ยหมดไปที่ค่า Visual Effect ก็ถือว่าค่า Visual Effect ในฮอลลีวูดมันแพงนะครับก็ต้องเข้าใจแล้วก็อาจจะเจียดไปทางอื่นอย่างเช่นพวกดนตรีประกอบเพลงประกอบอะไรพวกนี้นะครับ ได้ Junkie เอ็กซ์ แอล กลับมาทำแทน Daniel Elfman ในเวอร์ชันโรงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีขึ้น ค่อนข้างเยอะนะครับผม มาพูดถึงความรู้สึกของผมหลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ แฟน DC และแฟนน้าแซกที่ศรัทธาในตัวน้าแกมากๆเนี่ยควรที่จะได้ดูหนังเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับผมรู้สึกว่า Zack Snyder's Justice League เนี่ยเป็นเหมือนจดหมายรักของน้าแซก ถึงแฟนๆ DC ทุกคนรวมไปถึงออทัมลูกสาวแกด้วยนะครับผมก็ ใครที่ ร่วมกันรณรงค์ Release Snyder Cut มาตั้งแต่ต้นจนถึง ได้ดูหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะอิ่มเอมแบบอ่าอกอีแป้นจะแตกแบบอ่า โคตรฟินอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็ เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากเห็นงานแกออกมาจริงๆแล้วก็วันนี้ได้ดูแล้วก็ ตอนแรกนะบ่ายสองของวันนี้ก็เกือบจะ ประสบวิบากกรรมอีกแล้วนะครับเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ของ HBO Go เนี่ยแตกนะครับ คนถล่มเข้าไปดูผมก็เออค่อยๆใจเย็นๆ calm down bro เรามีเวลากับหนังเรื่องนี้ อีกนานนะครับ เพราะมันอยู่ใน streaming service ก็ เออไม่เป็นไรทำใจร่มๆไหนๆก็ ยังไงก็ได้ดูแน่นอนก็รอมาสักพักจนในที่สุดก็ ดูจนจบแล้วครับ ก็ไม่ผิดหวังกับหนังเรื่องนี้นะครับผมแต่ถ้า ส่วนตัวผม หนังใน DCEU ที่ก่อนหน้านี้ที่ผมชอบมากที่สุดคือ Batman v Superman ยิ่งถ้าเป็น Ultimate Edition เนี่ย ผมชอบมากๆนะครับผมถ้าถามว่า พูดผมพูดตรงๆนะ ถ้าเกิด ไม่ถูกใจใครก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาเลยแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่า ผมก็ยังชอบ Batman v Superman มากกว่าหนังเรื่องนี้อยู่นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรเปรียบเทียบเดี๋ยวผมจะลองพูดให้ฟังกันเป็นจุดๆเลยนะครับ แต่ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้มีการเล่าเรื่องที่ ไม่เหมือน หนัง ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นๆที่ผมเคยดูมา แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับที่เราเคยดูมาใน Zack Snyder Universe ที่เราได้ดูผ่านมาในหนัง DC ของแก ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีรสชาติที่ ค่อนข้างแตกต่างจากทั้ง Man of Steel แล้วก็ Batman v Superman นั่นอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมอาจจะชอบหนังเรื่องนี้น้อยกว่า BVS อยู่นิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าอาจจะเป็นหนังเรื่องนี้มันรวมฮีโร่หลาย ๆ หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ต้องมีการปูอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้อาจ อาจเกิด mood and tone ของแต่ละตัวละครที่เข้ามาผสมกัน อาจจะไม่ได้ กลืนไปแบบว่าเล่ากันแบบเนียนกริบ เป๊ะขนาดนั้นมันจะมี mood แบบหลายรสหลายชาติเข้ามา ซึ่ง พูดกันตรงๆนะแซกอาจจะปรุงได้ ยังไม่แซ่บเท่าที่ควรแต่แบบว่า แต่ละฉากเนี่ยก็ยังมีความหมายและการเล่าเรื่องของมันเนี่ยออกมาได้ดีมากๆอยู่นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า หนังมัน ถ้าเกิดมันมีหนังเดี่ยวมาก่อนเนี่ยแล้วมันเข้ามารวมที่หนังเรื่องนี้ผมว่ามันจะ เป๊ะกว่านี้แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับผม มันเป็นทิศทางของค่ายมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วในในระดับหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเจ๋ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องชื่นชมเลยก็คือฉากแอคชั่น Oh my man Oh my god มันแบบว่า ด้วยความเป็นแซกมันจะมีความเท่ในฉากแอคชั่น เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มันดูแบบเป็นแบบ epic เหมือนเทพชนเทพเหมือนอย่างที่เราได้ดูใน Man of Steel หรือ BVS มันจะมีความยิ่งใหญ่ความ comic ความ comic ที่ปนกับ นิยายเทพอะไรประมาณนี้มันจะดูแบบยิ่งใหญ่แบบอลังการมากๆนะครับผมถ้าใครชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่แนวเนี้ยผมว่านาแซกแกทำออกมาได้แบบว่า ไม่มีใครทำเหมือนแกเลยหนังฮีโร่แบบฉากแอคชั่นต่อสู้กันแบบ สไตล์โคตรแซกโคตร epic และจะมีการ slow เท่ๆแบบดึงมุมดึงนู่นดึงนี่เห็นแบบ เต็มๆชัดๆนะครับ slow ให้เห็นแบบเน้นๆเลยอะไรเงี้ยแบบโดนใจอ่ะและอีกอย่างที่ต้องขอชื่นชมก็คือ ซี จี เนี่ย สเตฟานวูฟ เห็นในตัวอย่างเห็นใน รูปที่ปล่อยมาตอนแรกๆผมก็กังวลเอ้ยรูปชุดมันเลื่อมๆชุดมันลิเกจังวะ กลัวแบบว่าเห็นในหนังแล้วแบบ ไอ้ ไม่ถูกใจแม่ยกเลยมันเลื่อมผิดปกติแต่พอไปดูในหนังแบบโอ้ไม่เลวออกมาแล้วแบบ มันเท่อะต้องยอมรับจริงๆว่ามันเท่ทั้ง movement เกราะที่ขยับได้อะไรต่างๆเนี่ยออกมาแล้วแบบโอ้ อิ่มเอมนะครับบอกตามตรงว่าอิ่มเอมมากๆนะครับผม ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือส่วนดีที่หนังเรื่องนี้ประเคนให้เราออกมาส่วนต่อไปที่ต้องพูดถึงเลยนะคือตัวละครแต่ละตัวละครที่หนังเสิร์ฟออกมาผมรู้สึกว่า มันก็มีช่วงแบ่งช่วงให้แบบว่าลงตัวมากๆแต่ละตัวมี จุดยืนมี character แล้วก็มี moment ของตัวเองให้ได้จดจำนะครับทุกๆตัวเลยแต่ที่ต้องพูดถึงหลักๆเลยที่ผมค่อนข้างชอบมากในหนังเรื่องนี้ก็คงจะเป็น ตัวทั้งบรูซเวนแล้วก็ไซบอร์กนะครับผมผมสองตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดใน Justice League Zack Snyder นะครับผมแต่อาจจะไซบอร์กขึ้นมานิดนึงดูเหมือนว่าไซบอร์กจะค่อนข้างแบกคอแบกแกนของหนังเรื่องนี้ไว้อยู่ค่อนข้างเป็นตัวหลักอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความเป็น Mother Box ที่หนังเรื่องนี้พยายามจะเล่าอะไรตรงนั้นนะครับแต่ว่าตัวละครอื่นๆเนี่ย ก็มีการเดินทางของแต่ละตัวออกมาในหนังเรื่องนี้ได้มาจบกันที่ทีม Justice League ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมทั้ง Aquaman จากชายที่หันหลังให้กับโลกที่ต้อง หันกลับมาสู้เพื่อช่วยโลกอีกครั้งนะครับผม รวมไปถึงแบร์รี่อเลน หนุ่มกำพร้าที่พยายามจะช่วยเหลือพ่อพยายามทุกวิถีทางที่ต้องกลับมา ทำให้พ่อได้ความยุติธรรมก็เข้ามาร่วมกับ Justice League ครั้งนี้ด้วยพลังพิเศษไวเหนือแสงและ moment จับจับไปดูในหนังผมก็ moment ของแบร์รี่อเลนในหนังนี่เป็นอะไรที่ โคตรชอบเลยต้องไปดูนะฮะต้องไปดูต้องไปดูผมชอบมากๆและตัวละครต่อมาเนี่ยไดอาน่าพรินซ์หรือ Wonder Woman ผมก็รู้สึกว่าทำออกมาได้โอเคอาจจะไม่ใช่ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดในหนังเรื่องนี้แต่ก็ ทำให้หนังมัน ลงล็อกพอดีถ้าไม่มีตัวละคร ไดอาน่ามาเสริมเนี่ย อาจจะเป๋ไปเยอะนะครับแต่ก็ไม่ใช่ส่วนที่โดดเด่นอาจจะเป็นตัวประคองทำให้เกิด Justice League ขึ้นมาในหนังเรื่องนี้นะครับผม มาในส่วนของไซบอร์กอย่างที่ได้พูดไปเนี่ยไซบอร์กมี moment อะไรหลายๆอย่างเรียกได้ว่าอาจจะเป็น หนังที่เล่าเรื่อง Origin Story ของไซบอร์กค่อนข้าง เยอะอาจจะเป็น Justice League plus Cyborg อะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้ถ้าพูดถึงหนังเรื่องนี้จริงๆนะเพราะเป็นการเริ่มต้นของไซบอร์กที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้จนกระทั่งเขาได้รวมกับ Justice League ก็ถือว่าแบกอุ้ม Justice League ไว้ในกำมือเล่าเรื่องหนังเรื่องนี้ผ่านไซบอร์กค่อนข้างเยอะและนักแสดงเรย์ฟิชเชอร์เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับซึ่งอยากจะเห็นหนังของเขาในอนาคตต่อไปแต่ก็ไม่รู้ว่าดราม่าที่ เขามีกับทางค่ายเนี่ยจะจบลงยังไงก็รอติดตาม กันต่อไปนะครับผมส่วนตัวบรูซเวนเนี่ยก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่สานต่อมาจาก BVS แล้วก็เขาก็ยังเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักที่ ดึงเรื่องราวทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ไปจนจบ Justice League ได้นะครับผมแล้วก็การกลับมาของ Superman เนี่ยทำให้เราได้เห็น moment ของไอ้หนุ่ม หัวใจอบอุ่นจาก Smallville กับการเป็น Superman ของเขาอีกครั้งนะครับจะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามชมกันได้และทั้งหมดที่พูดมานี่คือข้อดีที่ผมอยากจะพูดชมหนังเรื่องนี้นะครับแต่ถึงแม้ว่าผมจะเป็นแฟน DC อะไรขนาดนั้นผมก็อยากจะพูดให้ทุกคนได้เห็นถึงว่า ผมก็ยังเห็นข้อที่หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับผมอย่างแรกที่ผมอาจ จะได้พูดไปแล้วนั่นคืออาจจะเป็นการใส่ตัวละครเข้ามาในหนังเรื่องนี้เยอะ มากจนทำให้แบบว่า แกนของหนังเรื่องนี้ อาจจะไม่ได้ แข็งแรงเท่าที่ควรถ้าเกิดมันมีหนังแยกมาก่อนเนี่ยแล้วมันเล่า ด้วยคอของมันแข็งๆเนี่ยผมว่ามันเล่าได้นะครับแต่ว่า ทำไงได้ใช่ไหมครับมันก็เลยแบบนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือการประพันธ์ดนตรีประกอบของ Junkie เอ็กซ์ แอล ในหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า มันก็ดีนะครับผมแต่ ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่อง Batman หรือ Superman ในโรงเนี่ย มันเทียบไม่ได้นะครับผม Batman หรือ Superman ทำจุดนี้ได้ดีกว่าค่อนข้างมากนะครับผมแล้วก็อีกทั้ง ในส่วนของ visual เนี่ย อารมณ์ในภาพของหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้หนักแน่นเท่าอารมณ์ในภาพของ Batman วี Superman นะครับข้อนี้ผมต้องพูดกันตรงๆแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้ visual ต่างๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราจะได้เห็นเนี่ยผมว่าแฟนๆแบบอกแตกตายพอดีนะครับมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะได้ชื่นชมกันนะครับในฐานะแฟน แต่ถ้าพูดถึงความเป็น Impact ของภาพเนี่ย BVS ทำได้ดีกว่าผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับผมแล้วก็ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีบางช่วงที่ มันลดได้ผมรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้องยาวขนาดนี้และมันก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งสโลว์เยอะขนาดนี้นะครับผมแต่มันคือสไตล์แซก ผมก็เถียงไม่ได้ น่าถ้านะแซกแกอยากเล่าอย่างนี้มันก็เรื่องของแกแล้วมันก็เป็นสไตล์แกที่ผมเถียงไม่ได้เลยว่า มันชัดเจนมากว่านี่คือสไตล์แซกนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าหนังเรื่องนี้ถูกปล่อยมาในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผมรู้สึกว่าฝีมือนะแซกนะแกทำเข้าโรงได้ สามชั่วโมง สิบห้า สามชั่วโมงเป๊ะเนี่ยผมว่า แกเอาอยู่แต่ด้วย การเมืองภายใน Warner ตอนนั้นนะครับทั้งผลประโยชน์ทางด้าน การเงินของทีมคุมบังเหียน Warner ในตอนนั้นทำให้ต้องรีบปล่อย หนังออกมาแล้วก็ โศกนาฏกรรมของครอบครัวแซกเนี่ยเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ผมว่าถ้าเกิดได้ปล่อยตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะน้าแซกจะทำได้ ทำมาในเวลาที่ค่ายต้องการได้แต่ว่า มันช่วยไม่ได้จริงๆใช่ไหมฮะ นั่นคือข้อเสียที่ผมอยากจะหยิบมาพูดในหนังเรื่องนี้นะฮะ แต่ถ้าจะให้พูดโดยรวมอีกครั้งนะ ผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่แฟน DC ทุกคน แฟนที่ศรัทธาในตัวน้าแซกเนี่ย ไปดู แล้วคุณจะอิ่มเอม คุณจะไม่ผิดหวังกับหนังเรื่องนี้ อย่างแน่นอนนะครับผม และถ้าจะให้ผมจัดอันดับหนัง DCEU ที่ผมชอบมากที่สุด ผมขอจัดอันดับ Zack Snyder Justice League เรื่องนี้ไว้ที่อันดับ สาม นะครับ รองจาก Batman v Superman แล้วก็ Wonder Woman และคะแนนที่ผมจะให้หนังเรื่อง Zack Snyder's Justice League นะครับ ผมผมขอให้คะแนนไว้ที่ แปด เต็ม สิบ ครับผม โอเคครับ และที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกของผมเพียงคนเดียวนะครับ ที่มีต่อหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือคุณจัดให้หนังเรื่องนี้ไปอยู่อันดับหนึ่งเลย หรือเรื่องไหนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของคุณก็ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเสียดายก็คือเราไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์ นั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมผมไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้มากขนาดนั้น มันลดทอนประสบการณ์การดูหนังของเราไปค่อนข้างเยอะนะครับ ในการดู Zack Snyder Justice League เวอร์ชันนี้ หวังว่าสักวันเราอาจจะได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรง แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรง เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราจริงๆเนี่ย ผมอาจจะชอบหนังเรื่องนี้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ยังไงก็ฝากทิ้งคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง อยากให้ปรับปรุงการรีวิว ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ แล้วก็คุยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันได้นะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหน แต่ว่าอย่าเพิ่งสปอยกันนะครับ ผมขอให้เวลาคนได้ซึมซับอิ่มเอมกับหนังเรื่องนี้กันสักก่อนนะครับ ผมยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่มี HBO Go ก็ฝากไปดูด้วยแล้วกันนะครับ กับ Zack Snyder's Justice League วันนี้ผม Th3art ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม Peace.